ทุกคนครับวันนี้
คนค่ะ วันนี้เราจะมากางเต็นท์กันนะคะ
แต่จะกางเต็นท์เตรียมไว้สำหรับวันเสาร์นะครับ เพื่อว่าเราจะไปเที่ยวนะครับจะไปกางเต็นท์ด้วย
ค่ะข้างนอก
มาเริ่มทำกันเลย
ยาวเหมือนกันนะเนี่ย
Woke up early, the sun is bright.
หนูซื้อสปาเกตตี้
ยาวมาก
คุณก้าวหนูซื้อสปาเกตตี้เลย
วันนี้ได้แล้วละมั้ง
ว้าว อันนี้คือเชือกนะคะ ไม่ใช่สปาเกตตี้ของจริงนะคะ แต่มันเหมือนมากเลยโอ้
Trees are dancing, clouds like rain. Flowers bloom and butterflies fly. Oh, what a joy under the sky. My friends all join, we laugh and cheer. Riding bikes without a fear. Through the meadows, past a stream. Nature's beauty feels like a dream. Pedal, pedal down the lane. Birds are singing a sweet
ทุกคน วันนี้เราจะมาขุดดินกันตึกตึกแหน่ล่ะเล่น อันนี้คือเขาแม่ อันนี้คือที่เอาที่เอาเอาเอามาให้อันนี้ใช่ไหมคะแม่ ถูกต้องเอามาให้
เดี๋ยว
มังกรจะทำอย่างนั้นเอามาใส่สอดใส่อย่างนี้
แล้วก็เอามาเกี่ยวใส่
นี่เอามาสอดใส่ตรงนี้มังกรก็สอดใส่ตรงฝั่งโน้น นี่เห็นไหม
ชอบ
เหมือนแม่นี่สอด
ทำอะไรอ่ะ
นี่นี่สอดใส่อย่างนี้นี่สอดใส่
Woke up early, the sun is bright. Birds are singing with morning light. A gentle breeze, the sky so blue. Grab my bike, there's fun to do.
ศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
Wow. Butterflies fly, oh what a joy under the sky. My friends all join, we laugh and cheer. Riding bikes without a fear. Through the meadows, past a stream. Nature's beauty feels like a dream.
เอาเข้าไปดูข้างในก่อนเร็วๆมันกว้างหรือเปล่าจะเพิ่งรูดไปเข้าไปดูก่อนไปเข้าไป หนูเข้าไปดูข้างในก่อน
โคตรกว้าง กว้างนะ
โอ้กว้างมากเลย
นอนเดี๋ยว
นอนได้น่าจะสี่คนก็ได้นะเนี่ยนะ
นอนครบพอดีเลย
โอเค
ถ้าคุณยายเท่ากับคุณยายอะไรมานอนด้วยก็คุณจะดี
อ๋อบอกคุณยายท่ากับคุณยายไรเหรอคะ โอเคกว้างมากเลยค่ะ
อยู่ได้เลยนะ
อืม
ว่ายน้ำคนเหรอ
อะไรพี่มังกรเข้าไปดูสิเข้าไปดูสองคนสิ
ใหญ่
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งรูดมันจะมันจะซิปมันจะแตก
เดี๋ยวเราจะมาลอง
ไหนโอ้ อ่ะรูดเข้าไปทีนี้ เออปิดตรงนี้ได้ด้วย
ขังขังสอง
นะรูดขึ้นไปค่ะจับตรงนี้ด้วยค่ะ เออ มือจับตรงนี้ด้วยค่อยๆรูดอ่าตรงนี้ป้องกันยุงนะคะ ทุกคน โอเค แล้วก็ข้างนอกด้วยนะคะ พอแล้วไม่ต้องรูดขึ้นเยอะ
ไม่ยังไม่หมด แม่ลองปิดให้หมด เนี่ยจะได้ขัง
ทุกคนครับ วันนี้เราจะมากางเต็นท์เพื่อทดสอบนะครับ ว่าเต็นท์นั้นมันผิดพลาดตรงไหนก็ได้มันจะมาบอกผู้ปกครองนะครับ แล้ววันต่อไปนะครับ เราก็จะเก็บเต็นท์แล้วก็จะไปสถานที่จริงเลยนะครับ คลิปนี้เจอกันเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ ที่มารับชมพวกเรา
Sweet refrain, no school, no.